มาลงนี้ลงนี้ลงนี้มา
เล่นซ้ายเล่นซ้ายฟังกูเล่นซ้ายเล่นซ้ายเล่นซ้าย
แต่เล่นซ้าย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 ไปดิไปดิ โลซ้ายไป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  โลซ้ายไปใจเย็นใจเย็นค่อยค่อยๆนะ รอก่อนรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึง แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงมึงรอปืนก่อนรอปืนก่อน
ปืนล่างเนี่ย
ดึงส่งไว้นะเล่นเหมือนเดิมไม่ต้องติดเลยไม่ต้อง
ลงเนินซ้ายตัวหนึ่งนะ
ใจเย็นเจเฮ้ยมึงขึ้นไปรับเพื่อนหน้าดิมึงขึ้นไปรับเพื่อนหน้าหน่อย
ตัวไหนที่มันพุ่งเข้ามา
รอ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 
มาเลยนะเจ๊ป่ะให้
ไอ้สกายดูพี่ด้วยนะกูโดนกลางกูโดนกดทางกลางมันรู้นะ
โอเคโอเค
รอก่อนนะรอก่อนนะรอก่อนนะ
ปืนล้มที่พูด
เฮ้ยมึงขึ้นไปค้ำให้เพื่อนข้างหน้าหน่อยมึงขึ้นไปค้ำให้เพื่อนข้างหน้าหน่อยมึงขึ้นไปค้ำหน่อยฟังกูขึ้นไปค้ำหน่อยขึ้นไปค้ำหน่อยมันจะชนแล้วขึ้นไปค้ำหน่อยขึ้นไปค้ำหน่อยมันจะชนมันจะชนใจเย็นใจเย็นมึงรอปืนสั่งรอ ชนนี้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 เขาชนกลับไว้หน่อยเขาชนกลับไว้หน่อยเขาได้ดึงศพกลับมาด้วยดึงศพกลับมาดึงศพกลับมาด้วยดึงศพกลับมานะดึงศพกลับมาด้วยดึงศพกลับมาด้วยดึงศพกลับมากลับไปได้กลับไว้ดิเติมกลับไว้หน่อยเอ็นดีเอ็นดีเติมกลับไว้หน่อยเติมกลับไว้หน่อยเขาได้ดึงศพมันกลับมาด้วยดึงศพมันกลับมา เฮ้ยมึงดึงศพเพื่อนด้วยดึงศพเพื่อนด้วย เฮ้ยมึงดึงศพหน่อยดึงศพหน่อยดึงศพหน่อยเอ็นดีเอ็นดีดึงศพกูหน่อยเฮ้ยดึงศพหน่อยเพื่อนดึงศพหน่อยดึงศพหน่อย ช่วยเพื่อนด้วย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 
ตัวมาล้วงตัวมาล้วงตัวนึงตัวมาล้วงตัวนึง เล่นไปเล่นไปเล่นไปกูกดให้กูกดให้
ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่กากมึงอย่าฟังมัน มาดัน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 
เดี๋ยวเว้ยปืนต้องทุบแล้ว
พี่ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยน
มาดิมาดิมาดิมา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 
เปลี่ยนนี้เปลี่ยนนี้เปลี่ยนบ้านหน่อยเปลี่ยนบ้านหน่อย
เปลี่ยนบ้านมาเปลี่ยนบ้านมาเปลี่ยนบ้านมา เปลี่ยนบ้านไปชูเพื่อนดิเปลี่ยนบ้านไปชูเพื่อนดิ
ไม่ต้องเปลี่ยนมึงอย่าฟังมันไอ้เหี้ยนี่พูดไปมั่วมันพูดมั่วนะอย่าฟังมันนะ กี่เซตกี่เซตก็แพ้ไอ้เหี้ยกระจอก
โอ้กูตาย
มันแต่คุยอะไรเด็กเหี้ย
ไอ้เหี้ยแก่
หวยกระจอกไอ้เหี้ย
หวยเหี้ยแก่หวยแล้วก็กากไอ้เหี้ยใครเขาหวยหัวไอ้เหี้ย
ตลบเลยควาย ไอ้เหี้ยอยากกระจอกไอ้สัตว์ นี่บ้ามึงดิกูบ้ามึงฟังกูนะ
หายไวใช่ไหม
กูอะไรอ่ะ
เอาอะไรมาสู้กูได้
หายไวจัดเลย
โหลตัวไหนมันดังไว้อ่ะเปลี่ยนเซตเหรอ เปลี่ยนเซตเหรอ ความมั่นใจฟรีเด็กเหี้ย
หายไวจังวะไอ้เหี้ย
โอเคพร้อมแล้วลงนะเขาลงแล้วเขาลงแล้ว
พร้อมยังพร้อมยัง มาลงมาลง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  ลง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 เฮ้ย มึงขึ้นไปทับโซนข้างหน้าหน่อยมึงขึ้นไปรับข้างหน้าหน่อยขึ้นไปรับข้างหน้าฟังกูขึ้นไปรับข้างหน้าหน่อยขึ้นไปรับข้างหน้าหน่อยขึ้นไปรับข้างหน้าขึ้นไปรับข้างหน้า เฮ้ยมึงเล่นเก่าๆกันหน่อยเล่นเก่าๆหน่อยเล่นเก่าๆหน่อย มึงขึ้นไปรับข้างหน้าขึ้นไปรับข้างหน้าขึ้นไปรับข้างหน้าใจเย็นนะกูล้มเยอะนะ
กักซ้ายกักซ้าย
เพื่อนล้มนะเพื่อนล้มนะ
ไม่ถึงเปิดไฟทางไหน
ปืนลงสองนะปืนลงสองนะ
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่องจากซ้ายนะจากซ้ายนะชนดิชนดิชนดิ เฮ้ยมึงดึงศพมาด้วยดึงศพมาด้วยดึงศพมามึงเห็นเพื่อนตายกลางไฟไหมเพื่อนตายกลางไฟเพื่อนตายกลางไฟมึงเฮ้ย ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยเพื่อนมึงเล่นฝั่งซ้ายหน่อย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 
ใครโดนซ้ำอ่ะใครโดนซ้ำหลังบ้านอ่ะ
ฝั่งซ้ายมึง ถือศพไป ถือศพไป ถือศพไปถือศพไป
หลังพลาดเราหลังพลาดเรา โอ้มันตายแล้วเนี่ยโดนล้วง โดนกด
กดไอ้นี่
ชูเพื่อนหน่อยเพื่อนชูเพื่อนหน่อยชูเพื่อนหน่อยมึงอุ้มศพไปดิมึงอุ้มศพไปดิ โอ้ศพไม่มีเลยเฮีย
โดนแล้ว
กูต้องมานะพี่ต้องเปลี่ยนนะต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนพี่33
กูโดนกดยาวนะ
ปืนมันทะลุมานะปืนมันออกมาปืนมันออกมา ปืนมันออกมาต้องเปลี่ยนนะสั่งดีสั่งดีเฮ้ยเมียทำไมมึงสั่งดีใครสั่งอ่ะ
ไปทะลุมาทะลุมา
เฮ้ยมึงแบบชุบเพื่อนหน่อย
อยู่ขวาบนนะ
เฮ้ย ชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อนมึงดันมาดิมึงดันมาดิมึงทะลุไปชุบเพื่อนหน่อย
มารู้มารู้มารู้มา
ช้านะช้านะช้านะมึงอย่าช้าอย่าช้าอย่าช้าทะลุไปเลยมึงทิ้งแล้วทะลุไปเลย
ยิงดิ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 ยิงยิงยิง
โหเล่นยากไปเฮีย
รู้เลยรู้เลย
ต่อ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 ทำไรต่อ
เย็ดแม่
ไอ้เหี้ยกากไอ้เหี้ยกากไอ้ควายไอ้เหี้ยกอก
ไม่ต้องตัวลุกหรอไอ้เหี้ยกระจอก
เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ยขอตบ
ทะลุช้าไอ้เฮียมันทะลุช้า มันทะลุช้าเว้ยเฮียมันเล่นยาก
มือไอ้ตาเหี้ยไอ้เหี้ยแกก็กากควยฟอร์มควยละวะเหี้ย
เหี้ยไปตามวาสนากลับมาเออ
มึงมาสะกิดเยอะๆนะเฮียเข้าแก๊งกูเหงาจัดเลยเฮียกูเบื่อเฮีย
มาทำไมเนี่ยไอ้เหี้ยนี่เสือก
ปืนมันแพ้หรือยังไงวะแต่กูว่ากลางไฟไม่ค่อยไหวหรือไงวะไอ้เฮียกูไม่รู้ว่ะเฮียกูเพิ่งมา
ไอ้วาสนาเก่งกว่านี้อีกเหี้ยกระจอกเจนเนี้ยเจนนี้ก็ แล้วเจนเนี้ย
พอแล้วหวานเจี๊ยบ
ไม่รู้
ไอ้โง่
กระจอก
ไอ้เหี้ย2 นาทีพอ2 นาทีพอแก๊งมึง
เหี้ยอย่างปิ่มไหมเหี้ย
กล้าลงมาแล้วมึงกล้าตีแล้ว
ขำหน่อยขำหน่อย ชนได้ชนได้ชนได้ฟังกูเข้าไปชนเด้เข้าไปชนเด้เข้าไปชนดึงส่วนมาดึงส่วนมาเข้าไปดึงส่วนมามึงมาเล่นกลางไฟเด้ SMD มาเล่นกลางไฟหน่อยมาเล่นกลางไฟฟังกูเข้าไปดึงส่วนมาด้วยดึงส่วนมาค่อยๆเล่นเพื่อนค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น มึงเล่นกลางไฟด้านหลังหน่อยเล่นกลางไฟด้านหลังหน่อยเฮ้ยมึงเห็นเพื่อนตายกลางไฟเปล่า
ใจเย็นนะนี่อย่าล้มนะ ล้มล้มล้มตัวแบลนี่
เติมกลางหน่อย
เฮ้ยมึงมาเติมกลางไฟหน่อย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 
เติมกลาง หน่อยเติมกลางหน่อยเติมกลางหน่อย
ล้ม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 แก้ให้แก้ให้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงมาเติมกาไฟหน่อยฟังกูมาเติมกาไฟหน่อย
ดึงเพื่อนเยอะดึงเพื่อนเยอะ ชุบชุบชุบ
กูล้มกูล้มกูล้มกูหลังบ้านกูล้มนะ เฮ้ยมึงดูขวาหน่อยขวาโดนล้วง
เฮ้ยเฮ้ยเล่นได้นะเล่นได้นะเล่นตรงนี้นะเล่นขวาได้เล่นขวาได้เล่นขวาได้
กูล้มนะกูล้มนะกูล้มนะกูล้มกูล้มกูล้ม ขวาหน่อย
อุ้ยขวาเยอะไปว่ะ
เฮ้ยมึงพูดหน่อยดิ
แล้วปืนส่งหลังบ้านได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้กูโดน
กูล้มกูล้ม
มึงยิงซ้ายเลยตันมึงกลับไปเลย
เฮ้ยกูบอกมาแล้วปืนที่ยิงขวาให้หน่อยเดี๋ยวช่วยเพื่อนยิงขวาให้หน่อย
ทำไมมึงไม่พูดวะทำไมมึงไม่
โอ้ยเล่นยากกว่าไอ้เหี้ย
ซ้ายให้หน่อยยิงตัวซ้ายให้หน่อย
โอ้ยแม่มันเล่นยากยาก มันเล่นยากชิบหายเลยทำไมกูถึงเล่นยากขนาดนี้วะ เธอกินอะไรอ่ะ กินต้มเหรอ สอง กี่สูตรแล้ววะเนี่ยสามป่ะ ไม่ใช่ไม่ได้หมายถึงต้มนั้น หมายถึงต้มครับต้มอ่ะ ต้มยำครับต้มยำไม่ใช่ต้มครับ โอ้ยเฮีย3-0แล้ววะอะไรวะ ไอ้เฮียกูยังไม่ได้ทำไอ้เฮียเลยยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะเว้ย ไม่ได้ยื้อเลยเฮีย ผมพยายามเรียกอยู่นะสติเนี่ย ปืนมันโหดไม่ต้องยอมรับปืนมันโหด ตั้งแต่อยู่โก้แล้วถ้าปืนไม่สูสีกันมันเล่นกับมันยากครับแล้วมันเห็น
เพื่อนอยู่ด้านหลังเข้ามาแล้วอยู่ด้านหลังไม่ต้องดันนะ
อย่าดันขึ้นไปนะอย่าดันขึ้นไปนะฟังกูนะอย่าดันขึ้นไปนะมึงเล่นแค่โซนนี้พอเล่นแค่โซนนี้พอ
ใจเย็นใจเย็นเล่นตัวเรา ฟังนะเอาศพเอาเพื่อนมาชุดตรงรถเอาเพื่อนมาชุดตรงรถนะ
ลองดูว่าจะเล่นได้ไหม
ไม่ต้องลึกให้มันดันมา
เปิดซ้ายล้มเปิดซ้ายล้มหนึ่งเปิดซ้ายล้มหนึ่ง
รอเลยนะรอ
ปืนยิงขวาหน่อย
พี่ซัมมาขวาหน่อยพี่ซัม
ปืนยิงขวาหน่อย
พี่ซัมมาขวาหน่อย
จะดันแล้วจะดันแล้วจะดันแล้ว
เยอะนะพี่
รอนะรอนะรอนะ
ขวาพร้อมดันด้วยนะตัวหนึ่งเห็นปะ มันชอบดันมาเอาปืนนะ
ชนรับหน่อยรับหน่อยมึงเล่นแค่โซนนี้เล่นแค่โซนนี้พอเล่นแค่โซนนี้พอเล่นแค่โซนนี้พอเล่นแค่โซนนี้มึงเล่นแค่ตรงรถพอตรงรถพอตรงรถพอ เติมกลางไฟหน่อยดึงศพมาด้วยดึงศพมาด้วยดึงศพมาดึงศพมามึงเข้าไปเติมเพื่อนกลางไฟหน่อยไปเติมเพื่อนกลางไฟหน่อย
เส้นไหนมึงก็แพ้ไอ้เหี้ยเส้นไหน
ดึงดีดึงดีดึง
ต่อศพหน่อยดีต่อศพหน่อย
ไปไหนไปไหน
นี่กูโดนซ้ำนี่ขวามือ
ศพหน่อยดึงศพหน่อย
ดึงศพมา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  เฮ้ย เฮ้ยมึงมาเล่นกลางไฟหน่อยมาเล่นกลางไฟหน่อยมึงเล่นแค่ตรงรถพอตรงรถพอตรงรถพอ เฮ้ยมึงดึงเพื่อนไวๆดึงเพื่อนไวๆดึงเพื่อนไว
สั่งอย่างโง่เลยเหี้ยเหมือนไม่ใช้สมองไงขยะเนี่ย
ดึงเพื่อนอีกดึงเพื่อนอีก
กูล้ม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 ทางเลนโดนไป ไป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 
ขวามาลงขวา
ไอหัวม่วงใครอ่ะ
พี่โดนเนี่ยซ้ำ
มาเล่นกลางไฟมาเล่นกลางไฟ
บ้านเราเลย
ยิงตรงกลางไปยิงตรงกลางไปยิงตรงกลาง
ชูเพื่อนด้วยชูเพื่อนด้วยชูเพื่อนด้วย ชูเพื่อนก่อนชูเพื่อนก่อนชูเพื่อนก่อน
มากูลงมา ปืนขวาสองตัวนะ
เฮ้ยได้อยู่นะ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  เฮ้ยมึงมาเล่นตรงเฮ้ยมึงมาเล่นตรงรถฟังกูมาเล่นตรงรถมาเล่นตรงหน้ารถเร็วๆมาเล่นตรงหน้ารถ
กลับมาเล่นตรงกลางกลับเล่นตรงกลางเร็ว
ล้มปืนขวาล้มปืนขวาล้มหลังรถ
โดนยิงไม่ลุกเลย ชูเพื่อนหน่อยชูเพื่อนได้ชูเพื่อนได้เร็ว
ตรงศพอีกตัวนึง
โดนยิงไม่หยุดเลยโดนยิงไม่หยุด
จังหวะนี้ปืนดันซ้ายดันขวาได้นะเว้ย
พี่กิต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 
อะไรกูโดนเหี้ยตายเนี่ย
ดึงเพื่อนดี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 ดึงดีดึงเพื่อนดีดึงดีดึงเพื่อน
ดึงเพื่อนหน่อยดึงเพื่อนหน่อยดึงเพื่อนหน่อยดิดึงเพื่อนหน่อยสวย เฮ้ยสวยสวยนะเล่นได้นะเล่นได้นะเล่นได้นะ เฮ้ยไปสัตว์รู้แล้วกูต้องเล่นไงแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ยิงให้เพื่อนหน่อยขวายิงให้เพื่อนหน่อย
เฮ้ยมึงฟังกูนะมึงไม่ต้องดันไปบ้านมันนะมึงเล่นแค่ตรงรถนะไม่ต้องดันนะไม่ต้องดันนะศพเยอะศพเยอะ มึงไม่ต้องดันมึงรอมึงรอมึงรอใจเย็นมึงรอมึงรอมึงรอไม่เป็นไรเล่นได้เล่นได้มึงเล่นแค่ตรงนี้นะมึงรอมึงรอเลย
ขอคนช่วยคนนึงช่วยย้ายศพมาอีก
รอรอรอ ไปดิไปดิไปดิ
อีกอย่าไม่
รอรอเราไหวนะเราไหวนะ
แก้ขวาหน่อยแก้ขวาหน่อยพี่ชายไอพี่ชายศพนะกระจายเลย
ยิงขวาเยอะนะยิงขวาเยอะนะ
เหมือนกันกูล้มเหมือนกัน
ศพนะกระจายไป
ไม่เป็นไรมึงปล่อยเพื่อนไปเลยมึงปล่อยเพื่อนไปเลย เฮ้ยเพื่อน เกิดมามึงกลับมามึงกลับมาแล้วเกิดได้มึงกลับมามึงกลับมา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 ฟังกูกลับมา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  เฮ้ยเพื่อนยิงขวาหน่อย สวยเพื่อนกลับมากลับมา กลับมากลับมา ไม่เป็นไรไหวอยู่
เราก็กินแล้วเนี่ยเขามี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกลับมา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 เล่นตรงหลังรถเรา หลังรถหลังรถหลังรถมึงกลับมามึงกลับมา เฮ้ยไอหัวทองมึงใครเล่นขวามือบอกให้กลับมา กลับมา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 
ตัวหลุดดิเนี่ยตัวขวา ไม่ต้องแล้ว
เปิดล้มอีกเปิดล้มอีก
กูไปไอ้แค่ให้หน่อยดิซ้ายซ้ายกูโดน
ใจเย็นใจเย็น
กูโดนซ้ำนะ
แกอยู่
เฮ้ยเพื่อน
แกแล้วแกแล้ว
เห็นขวาเฮ้ยมึงเยอะไปมึง3ตัวเลยเหรอตรงนั้นน่ะมึงกลับมาดิกลับมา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 มึงไอ้เพื่อนเลยคนเดียวบอกลับมา เฮ้ยเพื่อนมึงฟังกูนะมึงไปเล่นฝั่งซ้ายมาเล่นฝั่งซ้ายได้ปะ
เอามาไอ้กูโดนซ้ำ
ยิงขวาหน่อยดิพี่มินิกพี่นิก
ยิงขวาหน่อยยิงขวาหน่อย
ไปเลยพี่พอไปเลย
เฮ้ยตอนนั้นเยอะไปเยอะไปเยอะไปเยอะมึงปล่อยเพื่อนเล่นไปเลย มึงมาเล่นฝั่งซ้ายมาเล่นฝั่งซ้ายหน่อยมาเล่นฝั่งซ้ายหน่อยมาเล่นฝั่งซ้ายหน่อย สายหน่อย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 เฮ้ยยี่ตรงรถมึงเล่นฝั่งซ้ายหน่อยมาเล่นฝั่งซ้ายหน่อย ไปไป
หลังบ้านย้ายศพหน่อยหลังบ้านย้ายศพไปซ้ายหน่อย
เฮ้ยหลังบ้านมันปืนมันมา
ปืนมันมาปืนมันมาปืนมันมา
กลับไปกลับไปเหยียบศพกลับไปเหยียบศพดิฟังกูกลับไปเหยียบศพเอ็นบีกลับไปเหยียบศพกลับไปเหยียบศพมันหมดแล้วกลับไปเหยียบศพเปลี่ยนมีดเหยียบศพดิเปลี่ยนมีดเหยียบศพหน่อย
ปืนข้างหลังปืน
ปืนเนี่ยปืน
ปืนมันขวาปืนมันขวา
สวยปืนมันตายสอง
สวยสวย
กลับไปเหยียบศพเอ้ยมึงกลับไปเหยียบศพกลับไปเหยียบศพกลับไปเหยียบศพ
เชคาดาดิเช ยังไงก็ได้มุมร้อย
ไปเล่น
สวยสวย
ตัวแค่นั้น
เกิดได้
ใจเย็นเพื่อน
มีดิเปลี่ยนมีดดิ
บ้านมันคนนึงไม่ฆ่ากูฆ่าเองนะ
เดี๋ยวกูไปช่วยนิกเดี๋ยวกูไปช่วยนิก
ไป
ไอ้เหี้ยนี่โก้ไอ้เหี้ยหิวไฮไลท์ไอ้สัตว์หิวไฮไลท์ไอ้ควายหิวไฮไลท์หรอสัตว์หิวไฮไลท์หรอไอ้ควายเอาไฮไลท์ไอ้เหี้ยเพื่อน
ไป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 ข้ามมาได้ไปข้ามมาได้ไปซ้ายซ้ายอ่ะ
กลับบ้านได้ปะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หาศพหน่อย
น้ำยื้อสวยอยู่
ยื้อสวยอย่างนั้นน่ะ
ได้ตั้ม
ไม่เมื่อกี้วัดปืนซ้าย
ด่าเลยเหรอครับ
ล้มแล้วเว้ยว่าจะไปเอาเพื่อนตะหังสองคนแม่ง
โอ้ใจเย็นนะ งานด่าก็เหรอ
คุยเรื่องต่อไปเลยคุยเรื่องต่อไปเลย
หวยยังไม่ทันได้ด่าเลย
กูรู้แล้วกูรู้แล้วเราต้อง
อยากเม้มก่อนนะ
กลางไฟไปได้เลยกลางไฟมึง
มันยังไม่ชนะยังไม่อยากด่า
มึงเข้าใจปะมึงคนเยอะกว่าเว้ยมึงคิดว่าคนเยอะกว่าอยู่แล้ว
เล่นรับเล่นรับเล่นรับไปเล่นรับไป
ปืนกลางหนึ่งหลังเอาผ่าซ้าย
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเพื่อนไม่ต้องรีบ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 
ขวาปืนอ่ะปืนซ้ายเหมือนเดิมเลย
ไม่ต้องรีบดันนะ
ปืนขวาล้มหนึ่งปืนขวาล้มหนึ่ง
สวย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 กูล้มมาเหมือนกันนะกูล้ม
รอก่อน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 
ตอนไปเล่นทางสองอะไรพี่
กูล้มเหมือนกันนะปืนแม่งไกลชิบหายเลยว่ะ
มันไกลต้องเล่นทางสองเลย
รอมันดันนะมึงรอมันใจร้อนมาดันอ่ะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อย่าลึกมากอย่าลึกมากอย่าลึกมากเอาแค่จุ
เฮ้ยลึกไปลึกไปลึกไปเพื่อนลึกไป
ลึกไปเฮ้ยเพื่อนตาย
ลึกไปลึกไปลึกไป เฮ้ยมึงดึงศพเพื่อนมาด้วยดึงศพเพื่อนมาด้วย เฮ้ยดึงศพมาหน่อยดึงศพกลับมาด้วยดึงศพกลับมาด้วย
ไม่ได้ก็ปล่อยอันไหน ได้ดึงมาดึงมันมาด้วย
ดึงศพกลับมาด้วยดึงศพกลับมาด้วยดึงศพเพื่อนมามึงเห็นเพื่อนไหมมึงเห็นเพื่อนไหม
เฮ้ยดึงศพมาหน่อย
เฮ้ยดึงศพกลับมาด้วยดึงศพกลับมาด้วย
หลังบ้านศพเท่าไหร่ศพเดียว
เฮ้ยมึงเฮ้ยมึงเติมกลางไฟหน่อยมึงเติมกลางไฟหน่อยเติมกลางไฟหน่อยฟังกูหลังบ้านเติมกลางไฟหน่อยไปเติมกลางไฟหน่อย กลางไฟบางเติมกลางไฟเติมกลางไฟมึงเล่นขวาก็ได้มึงเล่นขวาก็ได้เล่นสวยสวย
ขวาหน้าขวา
หนักขวานะหนักขวานะ
ท้าเยอะงั้นยิงไฟซ้าย
หนักขวานะเอ้ยเฮียกูโดนยิงไม่ได้ลุกเลย
กูล้มเลยเฮียล้มอีกแล้ว
เฮ้ยเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันอย่าทะลุอย่ารีบ
ปืนล้มไม่ได้ยิงเลยนะ
เฮ้ยมึงมาชุบเพื่อนกลางไฟหน่อยมันจะดันขึ้นมาแล้วมึงมารับหน่อยกลางไฟมารับกลางไฟหน่อยฟังกู15คนมารับกลางไฟหน่อยมารับกลางไฟหน่อย
มึงอย่าฟังมันมึงอย่าฟังมัน
เลยดิมาต่อศพไปหน่อยมาต่อศพก่อน
หัวฟ้าอ้อมขวาไกล
ปืนขวามาเดี๋ยวปืนขวามาปืนขวามาปืนขวามา
อะไรกูวนโดนลงเฮียอะไรมันลงกูตายแกสวย สวย ชุบชุบชุบกูสวยชุบกูชุบกู ชุบกูชุบกู
ถึงบ้านนะมาถึงบ้านนะ มาถึงบ้านเรานะ
เปลี่ยนบ้านไม่ได้นะไอ้สัตว์เปลี่ยนบ้านไม่ได้นะ
มันทะลุไปมันตายตายตาย ดึงไปหน่อยดึงไปต่อหน่อย
เฮ้ยมัน
เจ๊เจ๊เกี่ยวหน่อยพี่เจ๊
กลางให้
มึงมาเล่นกลางไฟมาเล่นกลางไฟมาเล่นกลางไฟค่อยๆเคลียร์มึงเล่นแค่ตรงรถเนี่ยเล่นแค่ตรงรถฟังกูเล่นแค่ตรงรถ
ปืนอ้อมสายปืนฉีกอ้อมสายโล่งๆมาปืนฉีกฝั่งซ้ายโล่งๆมาเห็นป่ะ
ไปหนึ่งไปหนึ่ง
สัตว์พลาดว่ะ
ปืนฉีกฝั่งซ้ายโล่ง
มันดันมาสูงแล้วว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
โหลดิ
แก้ให้เดี๋ยวแก้ให้เดี๋ยวแก้ให้เขาเล่นไหว
ๆเล่นทางเล่นทางเล่นเขาเล่น
เฮ้ยมึงเล่นแค่ตรงรถพอมันเล่นเล่นแค่ตรงรถตรงรถพอตรงรถพอ
สวยนะกูสวยนะนี่แก้หน่อยแก้หน่อย
โอ้โหเฮียโดนปืนไกลยิง ปืนฝั่งซ้ายยิงกูอ่ะตายป่ะทางเลตายป่ะ หลังบ้านหลังบ้านแม่ง
โอ้เจ็บแม่ยากว่ะ
ชุบอยู่อ่ะ
เปลี่ยนบ้านเลยพี่เปลี่ยนบ้านเลย
บ้านได้ป่ะ
เปลี่ยนเลย
มันกูไม่ได้โอ้โห
เฮียอะไรวะไอ้สัตว์
มันยิงกูเป็น M16 อ่ะ
ไม่ลุกเลย
อุ้ยไม่ตายสัตว์นึกว่าไม่ตายเฮียตายดิแม่ตายดีเลยชิบหาย
โดนปืนขวาสองกระบอก
ปืนขวา
ปืนล้มปืนล้ม
ปืนมึงรีบปิดปืนมันตรงกลางเดี๋ยวมันเอาหมดปืนตรงกลางเห็นไหมตรงกลางตรงกลาง
อะไรสัตว์
ตรงกลาง
โหยแม่โดนเช็ดแล้วมาไปงี้อ่ะ บอกไปทั้งสองศพเมื่อกี้ โหโดนทะลุอีกแล้วอ่ะเย็ดแม่เอ้ยกูเห็นปืนโดนพังเลย สวย โอ้โหตายสัตว์
จะแอคคุยอะไรวะฮะไอ้ไพ่
You were moved.
เฮ้ยเชี่ยกาก
มันลึกไปต้นไฟอ่ะ
ไปเหี้ยขี้ข้าเหี้ยขยะ
ลึกไปเมื่อกี้เฮีย มันไม่น่าดันเว้ยกูพูดตรงๆเลยแต่ปืนสั่งทำไงได้อะ มันไม่น่าดันเนี่ยมึงรับมันได้เฮียเมื่อกี้ ปืนสั่งทำอะไรไม่ได้ครับ เริ่มหิวแล้วว่ะ
ทำอะไรไว้
ไปเป็นตัวชุบป่ะเล่นก็กาก
เหี้ยนี่ถือปากหลามปากหลาม new player เลยคุย ใช่ครับใช่
อีโก้มึงไม่ชูเพื่อนหรอไอ้เด็ก กากไอ้เหี้ยแกงไป
กลับแก๊งไปไปเหี้ยข้าไอ้เหี้ยข้ากลับแก๊งไปไปไอ้เหี้ยกากไอ้เหี้ยแก๊งก็กากควายไปไปไปไอ้เหี้ย
อยู่ไหนก็แพ้กูไอ้
ไปไกลตีนไหมอ่ะ
ไอ้โง่ไอ้เหี้ย
ทุกอย่างทุกอย่างเนี่ย
ไม่ต้องรีบนะโอ้ยกูขอได้ไหมไฟเนี้ยมึงอย่าลึกแบบไฟเมื่อกี้เนี่ยมึงไม่ต้องลึกอะไม่ต้องลึกอะมึงไม่ต้องดันขึ้นไปอะเหี้ย คือมันดึงไม่ทันเว้ยเพื่อนอะ
รอนะเดี๋ยวมันมาลึกเองนะ
เฉยๆมึงไม่ต้องกระโดดได้ปะ
ไม่มึงรอแบบมึงรอใจเย็นเลย รับซ้ายรับซ้ายรับซ้ายฟังกูรับซ้าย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 เลย รับซ้ายรับซ้ายมึงดันขึ้นไปเล่นหน้ารถหน่อยหน้ารถหน้ารถหน้ารถมึงรับฝั่งซ้าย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 หน่อย ข้าได้ดึงศพมันกลับมาด้วยดึงศพมันกลับมา
ล้มสามนะ
ชุบเพื่อนไวๆชุบเพื่อนไวๆ ชุบเพื่อนไวๆชุบเพื่อนไวๆ เล่นแค่กลางไฟพอเล่นแค่กลางไฟพอ
ใจเย็นใจเย็นคนเราเยอะคนเราเยอะใจเย็นใจเย็นใจเย็นคนเราเยอะ
ไอ้ไม้ประมูลไม้ประมูลไม้ประมูลตรง
คนเราเยอะ
มึงเล่นแค่กลางไฟพอเล่นแค่กลางไฟพอเล่นแค่กลางไฟพอเอ้ยเหลือเยอะเหลือเยอะใจเย็นฟังกูสติสติมีสติ ไม่ต้องกระเติกไม่ต้องกระเติกใจเย็น
นิกหลังนิก
เอาดิ
แก้ให้หน่อยคือเราโดนสวย
สวยสวยสวยมากจริงนั่นแหละ
เหี้ยอะไรอ่ะ
เว้ย
เล่นบ้านเอามาไว้อีกหน่อย
คือแล้วนี่ปืนซ้ายดันปืนซ้ายดัน
ไปกลางไปกลาง
ดันซ้ายดันปืนซ้ายเขาดันปืนซ้ายเขาดัน
เฮ้ยมึงมาเติมกลางไฟหน่อยมาเติมกลางไฟหน่อยมาเติมมึงมาเล่นตรงรถหน่อยกันได้ป่ะมึงมาเล่นตรงรถหน่อยตรงรถตรงรถฟังกูตรงรถ
ตรงเหี้ยอะไรสัตว์ตรงเหี้ยอะไรมึงไอ้บ้านี่ดิ
หลังหลังนี่หลัง
ปืนซ้ายให้
มันมีตัวอยู่รถนะพี่ยิงผมถึงอะ
ดื้อได้นะ
ไปปืนซ้ายวิ่งกลับนะเว้ยปืนซ้ายวิ่งกลับนะ
เขาจะดันมาทางศพอ่ะมาช่วยนี่หน่อย
ปืนซ้ายล้มปืนซ้ายล้ม
มันมาหน่อยดิศพมันมาหน่อยดิ
ล้มนะ เฮ้ยมึงดูฝั่งซ้ายหน่อยมาแก้ฝั่งซ้ายไม่งั้นเพื่อนตายฟรีสองตัวเฮ้ยฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายสามตัว
เฮ้ยเฮ้ยมันทะลุไปชูเพื่อนนะมันทะลุไปชูเพื่อนนะ
ต้องกดนะปืนซ้ายกูต้องกด
ปืน
เฮ้ยหลังบ้านมึงเคลียร์เฮ้ยมึงเอาอยู่นะหลังบ้านมึงเอาอยู่นะหลังบ้านมึงเอาอยู่นะ
หลังบ้านเอาให้อยู่หน่อยกลับมาหน่อยกลับมาหน่อย
ชุบเพื่อนมึงดึงเพื่อนก่อนดึงเพื่อน
นะพี่ตอนซ้ายสองกระบอกนะ
ดึงศพมาก่อนดึงศพมาก่อนอย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่นดึงศพมาชุบมันนะปืนบ้านมัน
ยิงเบหน่อยขวา
ก็บอกนะ
เคลียร์ขวาไหวป่ะนี่
ไม่ไหว
ให้หน่อยดิ
เฮ้ยมึงเอาเพื่อนก่อนมึงเอาเพื่อนก่อนคามืออะ
เฮ้ยยิงตัวตรงกลางที่มันมีศพเพื่อน
พี่เชียนกันหน่อยพี่
ศพเราเนาะ
กันอยู่กันอยู่กันอยู่ ขัดดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงอย่ารู้ตัวเดียวกันดิ
ตายพี่มิลเลอร์ตายพี่มิลเลอร์ตายพี่มิลเลอร์หน่อย
ตายดิ
โหยัดแม่มันยังตีกูโดนอ่ะไอสัตว์ช็อตเนี้ย กูว่ากูยกเบาๆนะ
กูทุกตัวเลยควาย เหี้ยเลี้ยงไม่หยุดเลยสัตว์
เฮ้ยมึงบอกเพื่อนเล่นฝั่งซ้ายหน่อยเล่นฝั่งซ้ายหน่อย
เฮ้ยมาเล่นฝั่งซ้ายหน่อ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 ย
ดึงศพเพื่อนมาดิ
ไปทำดิไปทำดิสามก่อนสามก่อน
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นมึงเล่นแค่โซนรถฟังกูนะเล่นแค่โซนรถเล่นแค่โซนรถพอมึงเปลี่ยนไม่ลุงปืนหน่อยเปลี่ยนไม่ลุงปืนหน่อยเปลี่ยนไม่ลุงปืนหน่อย
เอาปืนหน่อยบ้านเราอะล้มแรก
เบรกกลางไฟหน่อยเบรกกลางไฟ
เอาเดี๋ยวดิสามสามสาม กลับมากลับมาหัวทองหัวทองกลับมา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 เล่นตรงรถกลับมาเล่นตรงรถกลับมาเล่นตรงรถ
ปืนหลังบ้านหน่อย
เบรกกลางไฟ
ไฟต้องกดกลางไฟ
ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย
ศพเขาไม่ถึงศพเขาไม่ถึงเอาสมาเอาสมา
ปืนเขาไม่ได้ดันนะสองกระบอกปืนเขาอยู่รถไม่ได้ดัน
ไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบ
หลังบ้านเราจะชุบฟรีปืนหันหลังหน่อย
ปล่อยปล่อยปล่อยออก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 
ฟังกูเล่นซ้ายก่อนเอาเพื่อนซ้ายก่อนนะเอาเพื่อนซ้ายก่อนนะพี่ต๊อดพี่ต๊อด
ตายชุบตายชุบตาย
ไปกระต่ายพี่ต๊อดกระต่าย
พี่ตัวทะลุมายิงหน่อยยิงหน่อยอย่าให้ทะลุมาถึงศพนะ
ศพเคลียร์ที่ศพเคลียร์
เล่นเปล่า
ซ้ายก่อน
คุณก็ตายนะมัน
ได้ปะ
ตายเนี่ย
โหกูตีไม่ทันไอสัตว์เมื่อกี้ ถ้าตีทันจบแล้ว แม่งหน่วงยิดเข้ ต้องอย่าดันนะไอสัตว์ต้องอย่าดันนะ
นี่หน่อยซ้ายหน่อย
เฮ้ยบอกเพื่อนมาคุมศพที่บ้านเลยดิ
เฮ้ยไม่ใช่กูไม่ใช่กู ขอเพื่อนข้างหลังหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนฟังกูนะมึงอย่าดันไปนะอย่าดันไปเล่นนะอย่าดันไปเล่นนะมึงค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บปล่อยปล่อยกูเล่นเองกูเล่นเอง
เฮ้ยมันคือเพื่อนลงกลางหน่อยคนนึง
พอแล้วพอแล้วหลังบ้าน
เปิดเรื่อยๆนะ
เล่นตรงกลางไว้ซ้ายซ้าย
แก้หน่อยแก้หน่อยแก้หน่อยมันจะทำกู
ตาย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 
กูโดนลง
เล่นได้เล่นได้เฮ้ยมึงกลับมาเล่นบ้านหน่อยดิกลับมาเล่นบ้านหน่อย
กูโดนกูโดน
กลับมาเล่นบ้านหน่อยกลับมาเล่นบ้านหน่อย
ปืนถึงบ้านปืนถึงบ้าน
ปืนถึงบ้านปืนถึงบ้านแล้วนะต้องกลับไปเอาคน มันมีคนกลับไป
หัวฟ้ายิงอยู่ตรงหลังบ้าน
ค่อยๆเล่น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 มึงกดปืนมาหน่อย
กดปืนให้หน่อย
ปืนซ้ายตรงป้ายนะ ปืนขวา
โดนทั้งซ้ายทั้งขวาเลยสวย
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นมึงกลับมาเคลียร์ตรงบ้านเราก่อนฟังกูกลับมาเคลียร์ตรงบ้านเราก่อน
ไปที่บ้านได้ป่ะต้องแลกต้องแลก
ใช่ใช่
ต้องแลกต้องแลกไปเอาเลยไปเอาเลย
แลกได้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 ไปดิไปดิมึงส่งคนไปคนเดียวพอ
กูมาแล้วกูมาแล้ว
ปล่อยปล่อยสวยสวยสวย
พี่ต๊อดไปเลยพี่
ไปไม่กูไปล้มล้มล้มคู่ล้มคู่ไปบ้านนี้ไปบ้านไปบ้านมันไปเล่ไปเล่หน่อย
กูถึงบ้านแล้วกูถึงบ้านแล้ว
ลีลีลี
ไปยาวนะ
ลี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 ไปเลี้ยงให้ไปเลี้ยงให้เอาคน
ปืนให้หน่อยพี่ต๊อด
กูโดนขวานะ
ชุบได้ชุบได้ชุบได้เฮ้ย
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบต่อหน่อยชุบต่อหน่อย
ไปดิไปดิไปดิ
กูโดนอยู่เนี่ย
ชุบต่อหน่อย
ทางให้หน่อยกัน
โอ้ยเฮียกูสไลด์แล้วกูยังโดนเลยเฮียเอ้ยปืนไม่ได้ขัดให้กูเลยสัตว์เอ้ย โอ้เช้าอ่ะเช้าออกมาครับช็อตเนี้ยผมบอกให้ เฮ้ยไม่เป็นไรแต่เดี๋ยวลองดูก่อนว่าฝั่งนู้นได้ปะ อะไรวะ แม่งเกิดกันมาพึบเลยสัตว์เอ้ยเมื่อกี้ถ้ากลับมาเคลียร์บ้านได้แล้วบ้านแม่งอย่างเยอะเลย ผมพูดแล้วเว้ยอ่ะแต่ไม่เป็นไร กลับมาเคลียร์บ้านได้แล้วศพเราอย่างเยอะเลยไอ้เหี้ย เล่นยากแล้ว มันเกิดเป็นขโยงกันนะ ไม่มันทะลุถูกแล้วครับทะลุถูกแล้วหมายถึงแบบคือที่ผมบอกพี่ต๊อดอะผมกะว่าให้ส่งคนไปชุบแค่คนสองคนเพราะผมเห็นปืนเขาอยู่แค่ฝั่งซ้ายตัวเดียวแล้ว ฝั่งนู้นบ้านมันก็ดันมาบ้านเราหมดแล้วครับพี่ต๊อดสั่งถูกแล้วแหละแต่สั่งไปชุบแค่คนสองคนพอเว้ย แล้วแบบแล้วที่เหลือก็เล่นตรงบ้านนะเพราะวอเหลือเยอะเมื่อกี้ ผมเข้าใจภาพพี่ต๊อดเมื่อกี้อยู่ครับว่ามันจะเป็นต้องดันเข้าไปชุบเพื่อน เห็นมันดันไหมล่ะเมื่อกี้คือโซนมันเล่นได้ดีกว่าเว้ย ปืนแม่งเบรกพังเลยไอตันเบรกเละเลยครับ เดี๋ยวจบนี่ผมไปเทสคนนั่นเข้าอาเซียหน่อย
เหมือนมันบั๊กลงข้างล่าง
เมื่อกี้สวยแล้วภาพมาแล้วเมื่อกี้
ครับขอบคุณครับ
กูตัดสินใจพลาดหรือว่าเรือ พลาดอ่ะ